ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่รายการ Trader Talk Podcast สรุปใจความสำคัญของหนังสือโดย cwayinvestment ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือที่น่าสนใจมาก ๆ เล่มหนึ่ง ชื่อว่า The Mental Strategies of Top Traders: The Psychological Determinants of Trading Success
ใช่ครับ หนังสือเล่มนี้นี่ผู้เขียนคือดรอาลีเคียฟครับ ประวัติเขาน่าสนใจมากนะ คือเดิมทีเนี่ยเขาเป็นจิตแพทย์ ที่เขาช่วยผู้ป่วยซึมเศร้า แล้วก็นักกีฬาโอลิมปิกด้วยให้รับมือกับความกดดันสูงๆนะครับ แล้วก็ดึงศักยภาพออกมา ก่อนที่จะเอาหลักการเดียวกันนี่แหละมาโค้ชเทรดเดอร์ใน hedge fund ช่วงยุค 90 ก็คือเน้นให้พวกเขาเข้าใจเรื่องจิตใจตัวเอง เพื่อให้แบบก้าวข้ามอุปสรรคในการลงทุนไปได้
อ๋อ น่าสนใจจังเลยค่ะ แสดงว่าหนังสือไม่ได้มองแค่เรื่องเทคนิคกราฟตัวเลข แต่เจาะไปที่ข้างในของเทรดเดอร์เลย แล้วเขาบอกว่าหัวใจหลักมันคืออะไรคะ
ใช่เลยครับ หนังสือเน้นมาก ๆ ว่าการเทรดให้สำเร็จเนี่ย โดยเฉพาะในตลาดผันผวนสูง ๆ นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องวิเคราะห์เก่งอย่างเดียว แต่มันคือการผสมผสานกันระหว่างความสามารถ กับปัจจัยทางจิตวิทยาที่แข็งแกร่ง คือหนังสือเขาชี้ลักษณะร่วมของเทรดเดอร์เก่ง ๆ ไว้หลายอย่างนะ อย่างเช่น การควบคุมอารมณ์ อันนี้สำคัญมาก ต้องนิ่ง ไม่หวั่นไหวง่าย ๆ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เวลาตัดสินใจไม่ใช่เทรดตามกระแส หรือแบบว่าเทรดเอาหน้า ต้องมีวินัยสูงมากๆด้วย แล้วก็มีแรงขับที่จะชนะ แต่ก็ต้องยอมรับความผิดพลาดได้นะ และอีกจุดที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ เขาบอกว่าคนเหล่านี้มีความสบายใจที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สบายใจได้
อืม ความสบายใจในสถานการณ์ที่ไม่สบายใจ ตรงนี้ขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันฟังดูขัดขัดๆกันนิดหน่อย แต่น่าจะสำคัญมากในการเทรดใช่ไหมคะ
สำคัญมากเลยครับ เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความเสี่ยง โอกาสขาดทุนใช่ไหมครับ การที่เราพยายามจะหนีความรู้สึกพวกนี้ความกดดัน ความสงสัย ความกลัวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจพลาดได้ เทรดเดอร์เก่งๆ เขาเรียนรู้ที่จะแบบว่า ยอมรับความรู้สึกพวกนั้น แล้วก็ยังทำตามแผนตามหลักการของตัวเองได้อยู่ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกนะครับ แต่เขาสามารถทำงานได้ดีแม้จะอยู่ภายใต้ความรู้สึกกดดันนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องอยู่กับความไม่แน่นอนให้เป็นให้ได้นั่นเองนะคะ แล้วเรื่องของ edge หรือความได้เปรียบในตลาดล่ะคะ หนังสือพูดถึงเรื่องนี้เชื่อมกับกลยุทธ์และจิตวิทยายังไงบ้าง
ครับเรื่อง Edge เนี่ยในมุมของหนังสือนะมันคือการที่เราต้องมีมุมมองหรือความคิดที่มันต่างจากคนส่วนใหญ่ในตลาด ไม่ใช่แค่แบบว่าใช้เครื่องมือวิเคราะห์พื้นฐานเทคนิคเหมือนเหมือนกันไปหมด แต่อาจจะเป็นการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม หรือตีความข้อมูลต่างออกไป หรือเข้าใจพฤติกรรมตลาดลึกซึ้งกว่าทำให้เราคาดการณ์ราคาได้ต่างจากที่ตลาดคิดกันมากๆนะครับการเทรดที่ดีที่สุดก็มักจะเกิดตอนที่เรามั่นใจในมุมมองที่ต่างนี่แหละแล้วจังหวะมันก็ต้องได้ด้วย ซึ่งการจะมี edge แบบนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยลักษณะทางจิตวิทยาที่ว่าไปตอนต้น โดยเฉพาะเลยคือความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเป็นอิสระทางความคิด แล้วก็ความกล้าที่จะแตกต่าง แม้ตลาดจะดูน่ากลัวหรือผันผวนมากๆเลยครับ
ฟังดูแล้ว Edge กับจิตวิทยาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบแยกกันไม่ออกเลยนะคะ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่หนังสือเน้นเลย คือการจัดการความเสี่ยง โดยเฉพาะไอเดียเรื่องความเต็มใจที่จะเสี่ยงอย่างมีการควบคุม อันนี้หมายความว่ายังไงคะ
อันนี้คือแก่นสำคัญเลยครับ หนังสือไม่ได้บอกให้เราหนีความเสี่ยงนะ เพราะการเทรดมันหนีไม่ได้อยู่แล้ว แต่หัวใจคือเราต้องเต็มใจที่จะรับความเสี่ยงนั้นๆ แต่ แต่ว่าความเต็มใจเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับการควบคุมที่รอบคอบละเอียดเสมอ มันคือการยอมรับความเสี่ยงแบบมีวินัย มีแผนไม่ใช่เสี่ยงมั่วๆไปเรื่อย ที่น่าสนใจคือหนังสือบอกด้วยซ้ำว่าเทรดเดอร์ที่ดีไม่ควรกังวล หรือระวังมากเกินไปจนไม่กล้าทำอะไร หรือพวกที่แบบว่าต้องเป๊ะต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา perfectionist พวกนี้มักจะไม่ใช่เทรดเดอร์ที่ดีเท่าไหร่ เพราะตลาดยังไงมันก็ไม่สมบูรณ์แบบ
อืม ไม่ระวังมากไปแต่ก็ต้องควบคุมอย่างละเอียด ฟังดูเหมือนต้องหาสมดุลให้เจอ แล้วเราจะควบคุมความเสี่ยงที่ว่านี้ได้ยังไงคะ หนังสือพอจะมีแนวทางเรื่องการทำความเข้าใจและปรับทัศนคติการรับความเสี่ยงบ้างไหมคะ
การควบคุมเนี่ยมันเริ่มจากการรู้จักตัวเองให้ดีจริงๆครับ หนังสือแนะนำให้เราลองกลับไปดูผลเทรดเก่าๆของเราอย่างจริงจังเลยนะ ไม่ใช่แค่ดูกำไรขาดทุน แต่ให้ดูรายละเอียดลึกลงไปเช่น ค่า drawdowns คือเงินทุนเราลดลงไปจากจุดสูงสุดเท่าไหร่ ตอนไหนอย่างไร เพื่อให้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทัศนคติเราต่อความเสี่ยงเป็นยังไง เราทนเห็นพอร์ตแดงได้แค่ไหน จุดไหนที่เริ่มกดดันจนตัดสินใจแปลกๆ แล้วก็ต้องทบทวนโปรไฟล์ทางจิตวิทยาตัวเองด้วยว่า เราเป็นคนกล้าเสี่ยงหรือเป็นคนรอบคอบมากๆ พอเราเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง เข้าใจว่าเราตอบสนองต่อความเสี่ยงยังไงแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถออกแบบหรือปรับปรุงเรื่องการจัดการความเสี่ยงได้ดีขึ้น เช่นการกำหนดขนาด position การตั้ง stop loss ที่มันเหมาะสมกับ edge ที่เรามี และก็สอดคล้องกับความเสี่ยงที่เราควบคุมได้จริงๆนะครับ
กระจ่างเลยค่ะ สรุปแล้ว การจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้จริง ๆ ตามแนวคิดในเล่มนี้ ก็ต้องพัฒนาทั้งกลยุทธ์เทรดที่มี edge แตกต่าง แล้วก็สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ต้องพัฒนากลยุทธ์ทางจิตวิทยา โดยเฉพาะการเป็นนายเหนืออารมณ์ตัวเองให้ได้ และการเชี่ยวชาญเรื่องจัดการความเสี่ยง ซึ่งมันไม่ใช่แค่เทคนิคตั้ง stop loss เนาะแต่มันคือการเข้าใจและควบคุมทัศนคติต่อความเสี่ยงของตัวเองให้ลึกซึ้งจริง ๆ
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือการรวมกันทั้งการวิเคราะห์ที่คม การมีวินัยทางอารมณ์ที่เข้มแข็ง แล้วก็การรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงในฐานะเทรดเดอร์เลยครับ
วันนี้ได้แง่คิดสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในการเทรด อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทายตลาดถูกเป๊ะๆเสมอไป แต่อาจจะอยู่ที่ความสามารถในการควบคุมตัวเอง ทั้งความคิด อารมณ์ การกระทำให้อยู่รอดและก็เติบโตได้ในสภาวะตลาดที่ไม่เคยหยุดนิ่งกันแน่นะคะ